รถติด นี่ขนาดออกมาแต่เช้าเลยนะเนี่ยติดอะไรกันขนาดวะ
ประกันหมด
ฮะประกันหมด เฮ้ยมองอะไรเฮ้ย โอ้โห700กว่าวิบ้าไปแล้วงามไส้จริงติดข้ามภพแม่มเลย ฮะ ขี้นก เฮ้ยกูเพิ่งล้างรถมามึงขี้ใส่รถกูเหรอแดกแม่งยกฝูงอะไรไหมไอ้เหี้ย พริกแกงแดกแม่งยกฝูงนี่แม่งเหี้ยอะไรประกันก็หมดรถก็มาขี้ใส่มันซวยขนาดนี้วะแม่ง ไอ้ทิศใจเย็นเฮ้ยใจเย็นไอ้ทิศไอ้ทิศเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเบาเบาเบาเฮ้ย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 ไอ้ทิศใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยชนแล้วหนีนี่วะแม่งเอ้ยประกันหมดอะไรมีปัญหาทุกทีติดต่อทุกทีก็ยุ่งยากคิวก็เยอะ แม่งก็ต้องมีไว้อ่ะเผื่อฉุกเฉิน นั่นไงประกันก็ไม่ได้ต่อ
ใครว่าไม่ได้ต่อประกันล่ะ นี่ไง ประกันมาแล้ว
ไปซื้อตอนไหนเนี่ย
ก่อนออกมานี่ไง
ครับ 724ประกันออนไลน์
ไม่ต้องพูดเขารู้กันหมดแล้ว
ผมเองก็รีบมาหา
เอ๊ะ
คือผมเองก็เป็นห่วงอยากจะมา
ยัง ไม่ต้องพูด
เอาที่ป้าสบายใจเลยนะครับ
แค่เลือกรุ่นรถ เปรียบเทียบประกันที่คุ้มที่สุด เลือกชำระเงินได้หลายช่องทาง จ่ายเสร็จปุ๊บ คุ้มครองทันที
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอประกันสุขภาพมีไหม
มี
อุบัติเหตุอะ
มี
ท่องเที่ยว
มี
มอเตอร์ไซค์
มี
มันบ้าไปแล้ว อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น
724 ประกันออนไลน์ซื้อได้ 7 วัน 24 ชั่วโมง
อยากรู้เพิ่มเติมคลิก www.724.co.th
ใช่ครับที่ 724.co.th มีประกันหลากหลายแถมซื้อได้7วัน 24 ชั่วโมง 724 ประกันออนไลน์ซื้อได้7วัน 24 ชั่วโมง